ยกอก ยกอก ผู้อำนวยการหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่ง รุ่นที่ห้า กรุณาทราบดังนี้ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จำเป็นในการพัฒนาจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ให้เป็นตัวอย่างที่ดี สองร้อย คน ประกอบด้วยนักเรียนนักศึกษา ข้าราชการพลเรือน รวมระยะเวลา สิบหก วัน จำนวนชั่วโมงฝึก หนึ่งร้อยสามสิบสอง องค์ความรู้จิตอาสา หมวดวิชาที่สาม ผู้สำเร็จหลักสูตรต้องมีภารกิจเพิ่มขึ้น กล่าวคือ นอกจากการปฏิบัติงานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชและร่วมกันพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
รักอ่อน พันเอก รอด พันเอกนพเดชแป้นศรี พันเอกสังกาศสร้อยคำ
ภรรยา ยา พานิช ธัญบุตร ท่านจเรตำรวจ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ฝึกอบรมทุกท่าน ในนามของศูนย์อำนวยการ แล้ว เดือนที่แล้วก็มีเยาวชนนักเรียนมาเยอะแยะเลย นี่อยู่ที่ไหนบ้าง